นะสวัสดีจ้าพี่น้อง มาพุ่นว้ายถ้วยแก้วพริกดิบ จี่หนัง พ่อกินไปแล้ว อ๋อมันอยากบ่ เอาสองตัวบัดนี้ตาย โอ้ ให้ก็ต้องให้สองอัน อันเดียวก็บ่ได้ ไปพุ่น ไปพุ่น ไปพุ่นเลย เอาตัวน้อย เอานี่ไปพุ่น ไป มันกินหยังก็อยากนำ ไปบัดนี้ แม่ลาวจี่หนัง พ่อลาวปั่นกินข้าวไปแล้ว งำบ่ออก ยังตอนหนึ่ง ฝนตกพี่น้อง ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่หยุด ฝนตก ฝนตกเพิ่งหยุด ก็เลยจะจืดแหน่จักหน่อย จืดจักหน่อย เอาไปกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วบ่ กินกับขั่วดักแด้ กับไข่ห่างหั่งบ่ กินแล้วเรียบร้อย ฝนตก ออกจากเฮือนก็บ่ได้พี่น้อง มืด มืดมา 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 ป๊าด แม่นหยังละบาด เฮ็ดหยังละบาด พ่อลาวได้กบน้อยมาพี่น้อง ไว้ถ้านึ่งบ่ อึ่งแพงกินบ่ได้ เอากบไปก่อนแล้วกัน เนี่ย กินกบไปก่อนแล้วกัน เห็นบ่ แพ กบ กบ กบน้อย อบ อบ อยู่นาเจ้าของเนี่ยนี่ ใส่ละว่ากบใหญ่พอได้ป่นตัวเดียวน่ะ สองตัว แม่ละครัว เขาเจ้ากะสะฝุ่นสะหยังพี่น้อง วางหม่องกะไถแล้ว หว่านแล้ว บรรยากาศติล่ะ
อึ่งมันกินไม่ได้ อึ่งโลละ 400
อึ่งแพง
300 400
มื้อเช้าน้องบีเปิดพ้ออยู่ในเฟซเขาเจ้าไอ้ลง มี 350 450 อึ่งไข่ ป๊าด หั่นดอก แพงกว่ากบ
กบโล 200
แพงกว่ากบ กินกบไปซะก่อน ถ่ายให้เห็นบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาคั่ว มันมีด ใส่ขี้ ใส่ขี้กบ แล้วก็นั่น ไปเก็บอันนี้ก่อน หนาว อันนี้แล้วกินข้าวแล้ว ฮะ เออ หมักไว้หั่นละ ยังหนังอยู่ตอนหนึ่ง เด็กน้อยไปโรงเรียนหมดมิดมิด เอามันไปเลยเด้ ตู้กับข้าวก็แตก ท่านั่งคั่วไหม กวาดใบนี่ออกก็บ่ได้ มันเปียก แล้วก็ตกลงมาอีกแล้วนี่ ครึ้มอยู่นี่
ไม่วิ่งถามพอก็ออก
ก็บ่เอาโต๊ะมานั่งซั่วสิใหญ่แล้ว
มันขี่ขี่ม่วนจะสิออก
เออเดี๋ยวก็ขี้หยอด
ไล่ออกเบิด
ลม
ตัวน้อยหลาย
หนาวเด้บัดเนี่ย มันมีลมมีลม
ปัง
ฝนตกก็หนาว
เด้อ ปัง
แซ่บอยู่แล้วมันหั้นบ่มีแนวใส่ปีก็บ่มี
เอาไปใส่ที่ดี เขียดที่ กับทางกิน หาไปไหนครับ ไปครับเก็บมา
น้ำก็บ่ไหล
โอ้ยน้ำบ่ไหล
สองมื้อละ
ไฟก็บ่สว่าง
น้ำบ่ไหล อืม อืออือหยังนาฬิกาบ่ตรงค่ะบ่ ตั้งนาฬิกา นาฬิกาก็ไม่ตรง จืนจืนพี่น้อง ถือลอตเตอรี่สิมาเทนี่เลยนี่ เทหมดเลยฮอดครัวพุ่นถือลอตเตอรี่ก่อน งวดว่างหันสุยซื่อ ได้บ่ได้ งวดว่างหันสุยไปสองตัว <laughs> ว่าสิได้ลอตเตอรี่แน่ บ่ได้รางวัลที่หนึ่งก็ที่ใดก็ได้นี่สิเทเลยนี่ <laughs> แห่งหน้าฝนจืนลมเละๆไป แม่เราไปล้างกบ ป้าพี่น้องขอบพระคุณนะที่ติดตามเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมามื้อนี้ไปก่อนกับสวัสดีจ้า